น่ะลูกมันดีมากเลยนะเนี่ย
เหรอ
เออ
อันเรียกมะยมเหรอ
ไม่ใช่ ตะลิงปิง
เอาผมนึกว่ามะยม
อุ้ยนุ่นมะยมอยู่นุ่น
เอ้าเหรอมันคืออะไรมะลิง
นู่นอ่ะอันนี้ตะลิงปิงอ่ะอู้ดีมากเลยอ่ะ
ตะลิงปิงคืออะไรไม่รู้จัก ไม่รู้จักตะลิงปิง
เออลูกมันดีมากเลย
รู้จักแต่ประยุทธ์อ่ะ
ฮะ
รู้จักแต่ประยุทธ์ <laughs> เอาหนึ่งเจ้าแม่เจ้าแม่มาตรวจงานนะ ตรวจความเรียบร้อยว่า <laughs> พวกเราทำรีสอร์ทสะอาดไหม นะครับ เจ้าแม่ เจ้าแม่สะพานใหม่นะ นะไปแล้ว มาตรวจงาน มาดูครับมาดูอู่ อู่ซ่อมรถ แล้วก็รีสอร์ท เจ้าแม่ เจ้าแม่ไปแล้วเปลี่ยนรถ บ่อยมากเลย มีทั้งเบนซ์สปอร์ต คนรวย ไปแล้ว ผมกำลัง ช่างใหญ่กำลังย้าย ต้นชะอมให้พี่ๆเขานะ เจ้าของอู่ หุ้นส่วนไม่ว่าง ช่างใหญ่มาออกกำลังกายแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงแล้ว ครับ มา ขุดดินปลูกชะอมครับพี่น้อง พอดี ชะอมเขาปลูกไว้เป็นรั้วใช่ไหม แล้ว พวก พี่ๆพวกเราได้ไปขอเช่าพี่เขานะ สร้างรีสอร์ทแล้วก็สร้างเป็นอู่ซ่อมรถ ช่างใหญ่ออกกำลังกายตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้ขุดไปกี่ต้น หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้น เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโหลหนึ่งพอดีครับเหลืออีกประมาณแถวหนึ่ง นะครับหินดินดินแข็งมากเลยเป็นดินผสมหินนะครับเนี่ย นะครับ ดูครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ดูบรรยากาศครับ รถทีมงานช่างใหญ่ครับรถตู้หัวจรวด ห้า แอล ทางช่างใหญ่มาออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะงดการออกกำลังกายหนึ่งวันนะวันนี้มาขุดดินเพื่อชาวบ้านเขา เดี๋ยวพวกเราจะมีชะอมกินกันแล้วนะ พืชผักสวนครัว มีครบนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นไม้ครับ ต้นเสาไฟฟ้าก็เพิ่งจะ ตั้งเสร็จกันเมื่อสองวันที่แล้วนะ ขุดดินกันอุตลุดเลย นะครับร่มรื่นครับ เจ้าของที่ดินก็ได้ปลูก ต้นหม่อนนะครับเนี่ยเอาไว้ใส่ต้มไก่ก็ได้ ยอดต้นหม่อน นะครับเนี่ย เป็นรีสอร์ทกลางกรุงนะครับ เป็นรีสอร์ทกลางกรุงเดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยบางคนก็บอกว่าห้องน้ำไหนวะ นู่นนะครับ ห้องน้ำอยู่นู่นขุดแล้ว ห้องน้ำ ดูครับปอกส้วมก็แตกไปหนึ่งปอกนะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากกิ้งมา ผู้รับเหมาเขากิ้งมานะ เดี๋ยวไม่เสร็จเลยครับ ห้องน้ำครับห้องน้ำ ตลอดแนวครับมี มะละกอด้วย ตอนนี้ลมแรงครับปลิวว่อนๆเลย ลมแรงครับพี่น้อง ลมแรงครับ นี่ก็เป็นรถของจอมยุทธเสือใต้นะ เขากำลัง จอดทิ้งไว้อยู่ หนีไปนอนครับเมื่อคืนนี้ไม่มีที่จอดรถที่คอนโดนะ แต่ช่างใหญ่พาไปดู ในสวนมีอะไรบ้าง มีมะละกอ มีมะละกอ <laughs> มีมะละกอมีมะม่วง มีกล้วยมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครบเครื่องครับ นะครับ ยังเป็น รกๆอยู่นะยังไม่เรียบร้อยครับ กำลังจัดระเบียบอยู่ ผักบุ้งยังมีเลย ผักบุ้ง ออกกำลังกายนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ที่ดินของช่างใหญ่นะมีแต่คนโทรมาสอบมาสอบถามมันเต็มเลยลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าช่างใหญ่จะมาทำรีสอร์ท จะมาทำรีสอร์ทช่วยพี่เขา เป็นรีสอร์ทไอ้ พี่ๆที่นับถือรู้จักกันสนิทสนิทกัน ลูกค้าด้วย มาช่วยกันสร้างรีสอร์ททำรีสอร์ทนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับลาไปก่อนบ๊ายบาย จะมีความคืบหน้าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ